สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกันวันพุธนะคะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้หิมะกำลังตกเลยค่ะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ที่นี่หิมะตกหนักแบบนี้นะคะ มาติดต่อกันเป็นระยะเวลา สี่ วันแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วก็ได้มีโอกาสพาน้องหมานะคะ ชิวาว่าออกมาเดินเล่น ตอนที่หิมะกำลังตกนะคะ น้องหมาชิวาว่าตัวนี้นะคะ จะชอบมากเวลา หิมะตกนะคะ ชอบที่จะออกมาวิ่งเล่นบนกองหิมะแบบนี้นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในเห็นในคลิปวิดีโอเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ในชนบทนะคะที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปวิดีโอนะคะ และเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่ ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ